คืนนั้น เสียงนาฬิกาตีบอกเวลาเที่ยงคืน ดวงจันทร์ส่องแสงสีเงินวาววับ สาดส่องลงมายังอพาร์ตเมนต์ธรรมดาธรรมดาแห่งหนึ่งในกรุงเทพ แต่ภายในอพาร์ตเมนต์นั้นไม่ใช่ที่อยู่ของคนธรรมดาทั่วไป แต่เป็นที่ซ่อนของส้มฉุน แมวลายสลิดขนสีส้ม ที่ดูเหมือนจะงีบหลับอยู่ตลอดเวลา ใครจะรู้เล่าว่า ภายใต้ขนปุกปุยนั้น คือสายลับส้มฉุน หน่วยข่าวกรองลับสุดยอดขององค์การพิทักษ์นคร ที่คอยปกป้องเมืองจากภัยอันตรายที่มองไม่เห็น แมวน้อยกระโดดลงจากเตียงนุ่มๆ มันยืดเส้นยืดสาย ก่อนจะเดินไปที่มุมห้อง หยิบชุดที่ทำจากผ้ากันเปื้อนเก่าๆ มาสวมทับอย่างคล่องแคล่ว สายตาคมกริบของมัน สอดส่องไปรอบๆ ราวกับจะประเมินสถานการณ์ ก่อนที่มันจะเปิดหน้าต่างอย่างเงียบเชียบ และหายวับไปในความมืด คืนนี้ภารกิจของมันคือการหยุดยั้ง เงาพิษ องค์กรร้ายที่วางแผนปล่อยสารพิษในระบบน้ำประปาของเมือง ใครจะคิดว่าปลายทางของการเดินทางอันตรายของส้มฉุน จะเป็นไปสู่ห้องทดลองลับใต้ดินที่ซับซ้อน ส้มฉุนใช้ความสามารถในการหลบหลีก และประสาทสัมผัสที่เฉียบคม หลบเลี่ยงเซ็นเซอร์เลเซอร์ และหุ่นยนต์ยามที่คอยตรวจตรา มันปีนป่ายไปตามท่อระบายอากาศ จนไปถึงห้องควบคุมหลัก ที่นั่นเอง ด็อกเตอร์เงา หัวหน้าองค์กรเงาพิษกำลังหัวเราะเยาะอย่างชั่วร้าย ขณะเตรียมปล่อยสารพิษ ทันใดนั้นเอง ประตูห้องทดลองก็ระเบิดออก ไม่ใช่การบุกของตำรวจ แต่เป็นโกสต์สุนัขพันธุ์บางแก้วที่ดุร้าย ซึ่งเป็นคู่หูของส้มฉุน โกสต์พุ่งเข้าใส่ด็อกเตอร์เงาอย่างไม่รีรอ ส้มฉุนฉวยโอกาสนั้นพุ่งเข้าไปกดปุ่มหยุดการทำงานของเครื่องปล่อยสารพิษอย่างหวุดหวิด ทว่าขณะที่มันกำลังจะหลบหนีด็อกเตอร์เงาก็คว้าปืนเลเซอร์ออกมา เล็งมาที่มัน คิดว่าจะหนีไปง่ายๆหรือไงเจ้าแมวสี่ขา เขาตะโกนเสียงดัง ส้มฉุนเบี่ยงตัวหลบอย่างฉิวเฉียด ลำแสงเลเซอร์เฉี่ยวหางของมันไปอย่างหวุดหวิด ภาพตัดไปที่ใบหน้าของส้มฉุนที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความมุ่งมั่น แต่แล้วในวินาทีแห่งความเป็นความตาย มันกลับได้ยินเสียงกระซิบมาจากหูฟังที่ซ่อนอยู่ในปลอกคอ ส้มฉุน จงใช้พลังแมวนิทัศน์ ส้มฉุนตกตะลึง ไม่เคยมีใครบอกเรื่องพิเศษนี้กับมันมาก่อน แต่มันไม่มีเวลาให้สงสัย ดวงตาของมันเรืองแสงขึ้นมาทันที มันมองเห็นทุกอย่างรอบตัวเป็นภาพสามมิติ เห็นโครงสร้างภายในของเครื่องจักร เห็นจุดอ่อนของด็อกเตอร์เงา มันพุ่งเข้าใส่ด็อกเตอร์เงาอย่างรวดเร็ว หลบหลีกทุกการโจมตี และใช้กรงเล็บที่คมกริบทำลายปืนเลเซอร์ จนมันแตกเป็นเสี่ยงๆด็อกเตอร์เงาอ้าปากค้างด้วยความตกใจและไม่เชื่อสายตา ก่อนที่โกสต์จะใช้จังหวะนี้เข้าตะครุบเขาไว้ได้สำเร็จ ภารกิจสำเร็จลุล่วง ส้มฉุนหอบหายใจ ดวงตาของมันยังคงเรืองแสงจางๆ มันมองไปที่โกสต์สุนัขเพื่อนยากที่ช่วยชีวิตมันไว้ พวกมันพยักหน้าให้กัน เป็นการสื่อสารที่เข้าใจกันโดยไม่ต้องใช้คำพูดใด ๆ เมื่อรถตำรวจของหน่วยสืบสวนมหัศจรรย์มาถึงที่เกิดเหตุ พวกเขาพบเพียงด็อกเตอร์เงาที่ถูกมัดอย่างแน่นหนา และไม่มีร่องรอยของฮีโร่สี่ขาผู้พิทักษ์เมืองเลย ส้มฉุนกลับสู่รังของมันอย่างเงียบเชียบ ถอดชุดปฏิบัติการออก และกระโดดขึ้นไปบนเตียงนุ่มๆ ซบหน้าลงบนหมอนที่คุ้นเคย รุ่งเช้า ทุกคนในอพาร์ตเมนต์ต่างก็เห็นส้มฉุนกำลังนอนขดตัวอยู่บนโซฟาอย่างมีความสุข ไม่มีความรู้เลยว่า แมวแสนรักของพวกเขานั้น ได้ช่วยโลกใบนี้เอาไว้อีกครั้งในคืนที่ผ่านมา และค่ำคืนแห่งการปกป้องเมืองของสายลับส้มฉุน ก็ยังคงดำเนินต่อไป โดยที่ไม่มีใครเคยร่วงรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของมันเลย